ครับสวัสดีครับ
อ่านี่ครับเรามาเยือนนะครับ ProstarMagicShop ครับและนี่คือเจ้าของร้านนะครับกุ้ง Jonathan นะฮะอืมเป็นมายังไงครับเอ่อร้านเนี้เปิดมานานหรือยังพี่
ร้านที่นี่เปิดมาประมาณ สิบสอง ปี
ตรงนี้ยังมีขายด้วย
ร้านเออ ร้านไหนที่มีนี่เชยนะครับเนี่ยโอ้โหสำคัญนะ
อ๋อมันเหมือนเป็นของประจำร้านมายากลของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้คือเลย
เป็นเกียรติมากนะครับตั้งไว้สูงครับเหมือนเอาไว้บูชา โอเคแล้วเห็นนอกเหนือจากที่มีการเอ่อซื้อกันตรงนี้ก็มีออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับมีเว็บไซต์
อืมมีชายตรงนี้ใช่ไหม
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าภาคเหนือเนี่ยก็อาจจะคิดผิดนะเพราะว่าภาคเหนือหรือในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยน้อยครับ
อ่า อ๋อ
ก็คืออาจจะมีรอบนอกมีลำพูนมีอำเภอรอบนอกแม่ริมแม่แตงอะไรเงี้ยแต่ที่เยอะที่มาเรียนนะครับคือจาก
อ่า อ่า
ภาคอีสานครับ
โอ้
ภาคตะวันออกภาคใต้ครับ
อ้าวกลับกลายเป็นอย่างนั้นโอ้โห
อย่างเอออย่างอย่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอุดรโคราชสกลนครอะไรพวกเนี้ยอันนี้คือแบบ มาเต็มครับ
แล้วตรงอีกอย่างหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อเลย เราเลยครับที่
อันนี้เป็นฮอลลีวูดแอนตัสนะครับของค่ายไมคอร์ดอันนี้ถือว่าในต่างประเทศสมัยก่อนนี่ดังมากเลยคนนี้
อืม อืม ผมเจอร้านแจก ก็เข้าประมาณนี้
ครับก็ประมาณนี้ครับ ผมจะมีห้องลับพิเศษนะครับ Jonathan ซีนีมานะครับห้องเล็กๆลองลองไปดูไหมครับไปดูครับขึ้นมาเลยนะ
อ๋อ อ๋อ ขอเลยครับ
อันนี้คือภาพยนตร์ครับ
บ้าน โอ้โหที่เราเห็นข้างล่างเนี่ยมันแค่น้ำจิ้มนะ
อันนี้คือเครื่องฉายสามสิบห้ามมที่ฉายโรงครับฉายกลางแปลงในอันนี้ของญี่ปุ่นครับ
อืม โอ้โห
แล้วก็จะเป็นม้วนฟิล์มสามสิบห้าแบบนี้เลย ครับม้วนฟิล์มสามสิบห้าของแท้เลยนี่ครับ
โอ้โห โอ้แล้วในกล่องพวกนี้ก็คือพวก
กล่องพวกนี้ก็เป็นเป็นฟิล์มครับเพราะว่าผมสะสมมาเนี่ยก็จะมีนะพวกทีมเขาเรียกว่าฉายหนังกลางแปลงเขาก็มาเช่าไปนะครับ
ฟิล์ม
เป็นเข้าไปสู่ครับ มีสะสมไว้ประมาณสี่ห้าสิบเรื่องครับ
โอเค
ก็ เดี๋ยวเราจะดูฉายให้ดูแบบคร่าวๆก็ได้นะครับว่ายังไงนะ เออ แค่การใส่ฟิล์มก็อาจจะติดนิดนึงเวลานี้ ครับปล่อยนิดนึงมันมันมันหล่นไป
ต้องผมที่ประมาณใช่ไหมผมก็ได้ทำแบบเลย
อันนี้ใส่กระปุกไว้มันเลยมองจอ
คืออะไรนะ
ถ้าเอากระปุกออกนะครับได้ตรงนี้เลย แล้วก็เป็นระบบ
ท่านอาจารย์ครับ มีอะไรอ่ะ จนตอนนี้คนพวกนั้นยังมาจากเขาเลยครับ เฮ้ยจริงเหรอจริงครับตามหลักพวกเขาไม่เคยพิจารณากัน
โอเคคร่าวๆประมาณนี้
ว่าท่านพูดจะดีอะไร